ได้ยินเธอร้องไห้ เขาทำให้เสียใจ รักใหญ่ช่างโหดร้าย ข่มตานอนน้ำตายังไหล เจ็บเกินจะรับได้ แต่รักเกินจะตัดใจ จะร้ายแรงสักแค่ไหน แต่เธอยังไม่ยอมปล่อยไป กอดเก็บเอาไว้ทำไม อย่าให้เขาเข้ามา อย่าให้รักบังตา เจ็บแล้วสอนใจให้รู้ว่า ต้องปล่อยมือไปอย่าให้รักหยุดลงที่น้ำตา ปล่อยวางถ้าช้ำใจ ที่ร้ายมาก็ทิ้งไป เธอรู้ตัวเองบ้างไหม ว่ามีคนที่ยังห่วงใย อย่าให้เขาเข้ามา อย่าให้รักบังตา เจ็บแล้วสอนใจให้รู้ว่า ต้องปล่อยมือไปอย่าให้รักทำลายหมดทั้งหัวใจ อย่าให้เขาเอาไป พรุ่งนี้มีรอให้เริ่มใหม่ แค่ปล่อยมือไปอย่าให้รักหยุดลงที่น้ำตา อย่าให้เขาเข้ามา อย่าให้รักบังตา เจ็บแล้วสอนใจให้รู้ว่า ต้องปล่อยมือไปอย่าให้รักทำลายหมดทั้งหัวใจ อย่าให้เขาเอาไป พรุ่งนี้มีรอให้เริ่มใหม่ แค่ปล่อยมือไปอย่าให้รักหยุดลงที่น้ำตา
โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าผิดหวังวันนี้เรามีโอกาสยิงเยอะแล้วก็จบไม่ได้เองวันนี้ต้องถือว่าประตูเหนียวมากนะครับไม่มีลูกกระชอกเลยแล้วก็ วันนี้ก็เอ่อเราก็เรามีตัวเลือกจำกัดนะครับเพราะว่าวันนี้อาทิตย์แล้วก็โชคลาภนะครับ ติดโทษแบนนะครับวันนี้แล้วช่วงกลางเกมก็เสียพิชิตพงษ์ไปนะครับทำให้เกมแดนกลางค่อนข้างที่จะ ติดขัดนะครับในช่วง ที่ต้องเร่งเอาตอนท้ายๆจริงๆวันนี้ถ้าเรายิงได้ก่อนตั้งแต่ในครึ่งแรกเราก็น่าจะ น่าจะปิดเกมได้แล้วแต่ว่าวันนี้ก็ก็น่าเสียดายที่เราทำไม่ได้นะครับ ก็ แมตช์เจอสุพรรณนะครับก็พยายามที่จะต้องเก็บแต้มให้ได้นะครับแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับในปีนี้ก็คือเกมกับ FA CUP กับเมืองทองนะครับเราจะโฟกัส มากกว่าบอลลีกแล้วตอนนี้นะครับเราต้องการที่จะผ่านเข้ารอบไปให้ได้นะครับเพราะฉะนั้น มีเท่าไหร่เราทุ่มหมดหน้าต่างแน่นอนแมตช์เจอกับเมืองทองนะครับเรา ต้องพยายามปิดเกมให้ได้ในเก้าสิบนาทีให้ได้นะครับแล้วก็เราก็จะได้เปรียบ เมืองทองนะครับเพราะว่าเขาต้องลุ้นหลายถ้วยนะครับเราต้องพยายามที่จะรักษาผู้เล่นให้สดที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง พยายามที่จะโฟกัสแล้วก็ช่วยกันนะครับในแมตช์ที่เราจะไปเยือน FA CUP ให้ได้นะครับโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอโทษแฟนๆแต่ว่าเราก็จะทำให้ดีที่สุดต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้ก็หลังจากพักเบรกทีมชาติมาสามอาทิตย์นะครับ เรากลับมาเริ่มเดือน กันยายนนะครับ ก็ ถือว่าเราเปิดบ้านนะครับ เสมอกับการท่าเรือไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ กับรูปเกมกับโอกาส ที่เรามีนะครับ โอกาสเข้าทำนะครับ เยอะมากครับเป็นเป็นสิบครั้งนะครับ แต่ว่า เราไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสนั้นนะครับ เป็นประตูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูยืนตำแหน่งดีมากครับผู้ประตูการท่าเรือเซฟหลายลูกนะครับ แล้วก็ยิงเราก็โอกาสเขาทำครอสจากด้านข้าง มียิงจากหัวกะโหลกจากเรนันนะครับ มีลูก ทะลุทะลวงเข้าไปของเรนันตินโยแต่ก็ยิงเฉียดไปเฉียดมาตรงตัวผู้รักษาประตู นะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นเป็นการทำสองแต้มหล่นในบ้านนะครับ เราก็คาดหวังกับเกมนี้มากก็คือ เป้าหมายของเราเราอยากได้ที่อยากได้สามคะแนนเราไม่เสียประตู แต่วันนี้เราไม่สามารถ เก็บสามแต้มได้นะครับ วันนี้เราเก็บไปหนึ่งแต้มนะครับ พร้อมกับขยับขึ้นไปมียี่สิบเก้าคะแนนขึ้นไปอันดับที่แปดของตารางนะครับ แต่ว่าข้อดีของเกมเกมนี้ก็คือ การจัดการในเร็วรับเราถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ก็คือว่าเราไม่เสียประตูนะครับ มีเกมหนักรอเราอยู่อีก สาม เกมนะครับในเดือนนี้ครับเดือนกันยายนนะครับ ก็เริ่มจากวันอาทิตย์หน้านะครับ วันที่ ยี่สิบ เราจะไปเยือนสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็วันพุธที่ ยี่สิบสาม นะครับ เราจะไปเยือนเมืองทองนะครับ เป็นช้าง FA CUP รอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ แล้วก็กลับมาเล่นในบ้านวันที่ ยี่สิบหก นะครับ เจอกับศรีสะเกษนะครับ ก็เป็นอีก สาม นัดครับในเดือนนี้ที่เราตามกันไปเชียร์นะครับ แล้วก็กลับมาให้กำลังใจกัน ผมหวังว่าเราจะสามารถผ่าน สาม เกมนี้ไปได้อย่างด้วยดีนะครับ ก็วันนี้ก็ขอโทษสำหรับผลการแข่งขันครับ ทุกคนก็หวังกับ สาม แต้มนี้ แต่ว่าเราไม่สามารถทำมันได้นะครับ สู้ต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้แฟนบอลเข้ามาให้กำลังใจเหมือนเดิมขอบคุณมากครับ
ทั้งหัวใจ อย่าให้เขาเอาไป พรุ่งนี้มีรอให้เริ่มใหม่ แค่ปล่อยมือไปอย่าให้รักหยุดลงที่น้ำตา